ผู้ชมคะย้อนกลับไปที่เกาหลีใต้ก่อนหน้านี้มีโฆษณาชิ้นหนึ่งที่เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความไม่พอใจนะคะว่าบริษัทผลิตภัณฑ์นมแห่งหนึ่งได้ใช้วิธีแอบถ่ายและดูถูกความเป็นผู้หญิงที่ไปเปรียบเทียบว่าผู้หญิงเป็นเสมือนเป็นวัวนะคะหลังจากนั้นบริษัทก็ออกมาแถลงและอธิบายแนวทางการทำโฆษณาชิ้นนี้ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกาหลีใต้ในประเทศไทยก็ระบุว่าแนวคิดที่ผู้ชายเป็นใหญ่ยังมีอยู่มากในสังคมเกาหลีใต้และถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นด้วยติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
도착한 곳. 자연 그대로의 깨 끗함을 간 직한 그곳 에서
โฆษณาความยาว 37 วินาที เล่าเรื่องชายหนุ่มคนหนึ่งเดินถ่ายวิดีโออยู่ในป่า
우 리는 마침 내 그 들의 모 습을 카메라에 담 는 것에 성공 했다.
เขาเจอกับกลุ่มหญิงสาวที่ดูสะอาดบริสุทธิ์ท่ามกลางธรรมชาติกำลังยืดตัวออกกำลังในทุ่งหญ้า
친환경 유기농 심경 에 서 평화롭 게 살아가는 그 들.
แต่แล้วเขาพลาดเหยียบกิ่งไม้จนเกิดเสียง
조 심스럽 게 접근해 보 기로 하 는데.
พวกเธอทั้งหมดรู้ตัวว่าถูกแอบถ่าย ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมาอีกที สิ่งที่เห็นอยู่บนทุ่งหญ้ากลับเป็นวัวนมฝูงใหญ่ โฆษณาชิ้นนี้ทำให้แบรนด์ผลิตภัณฑ์นมในเกาหลีใต้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าใช้ภาพผู้หญิงสื่อถึงวัวนม และผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์บางส่วนมองว่าโฆษณานี้ยังนำเสนอภาพการแอบถ่าย สะท้อนความไม่เหมาะสมการแอบถ่ายผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต หลังจากถูกต่อว่าอย่างหนักเจ้าของผลิตภัณฑ์ออกมาขอโทษ พร้อมยืนยันว่าไม่ได้ต้องการเหยียดเพศหญิง แต่ต้องการโฟกัสที่ความออร์แกนิกของผลิตภัณฑ์ และไม่ได้ตั้งใจนำเสนอภาพผู้หญิงเหล่านี้ว่าเป็นวัว พร้อมกับลบภาพยนตร์โฆษณานี้ออกจาก YouTube
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นนะคะในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะคะซึ่งก็เป็นประเด็นที่แบบว่าพูดคุยกันในสังคมมากแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนะคะผู้จัดการฝ่ายการตลาดก็ถูกปรับนะคะถูกปรับไปด้วยนะคะถูกลงโทษด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีการเปิด เขาเรียกอะไรอะ ผลิตภัณฑ์ใหม่เดี๋ยวก่อนเขาเรียกอะไรนะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่โดยการให้มีนางแบบนูดนะคะ3คนเนี่ยมาเดินบนเวทีแล้วก็ นำเสนอตัวผลิตภัณฑ์นะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยสังคมเกาหลีเองก็ไม่ได้ให้การยอมรับนะคะแล้วก็เป็นประเด็นที่โด่งดังกันมาแล้วแล้ว หลังจากการขอโทษแล้วอะไรแล้วเนี่ยก็ยังจะมาเกิดประเด็นอันนี้ขึ้นอีกนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยบริษัทนมแห่งนี้เนี่ยจะต้องกลับไปคิดเลยนะคะว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่นำเสนอออกมาเนี่ย มันก่อประโยชน์กับผลิตภัณฑ์จริงๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
2 ปีก่อนโฆษณาในเกาหลีใต้เคยถูกวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นที่ใช้นางแบบเด็กอย่างไม่เหมาะสม เป็นภาพของเอลล่ากอส นางแบบเด็ก ขณะนั้นเธอมีอายุ 11 ปี ใส่ชุดแขนกุด แต่งหน้าสีชมพูดูสดใส กินไอศกรีมด้วยท่าทางอร็ดอร่อย แต่จากภาพโฆษณาทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากโซเชียลมีเดีย บางคนบอกว่าโฆษณานี้ทำให้เด็กน้อยกลายเป็นผู้ใหญ่เกินวัย บางคนบอกว่าบางฉากในโฆษณาทำให้นางแบบเด็กดูเป็นวัตถุทางเพศ เสียงวิจารณ์ทำให้เจ้าของสินค้าออกมาอธิบายว่าโฆษณาต้องการสื่อสารภาพเด็กน้อยที่มีความมั่นใจ และการถ่ายทำโฆษณาชิ้นนี้ได้หารือกับพ่อแม่และบริษัทตัวแทนของเอลล่าแล้ว สุดท้ายบริษัทได้ตัดสินใจลบโฆษณานี้ โฆษณาอีกชิ้นของเกาหลีใต้เมื่อ 5 ปีก่อน เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เช่นกัน เมื่อโฆษณารณรงค์เลือกตั้งเกาหลีใต้ ได้เลือกไอดอลอย่างซอนฮยอน วง AOA เล่นโฆษณารณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง หวังเอาใจคนรุ่นใหม่ แต่วิธีการนำเสนอถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เมื่อซอนฮยอนกำลังเลือกเครื่องไปทินผิว พร้อมกับบอกว่าต้องการให้สาวๆทุกคนเลือกผู้แทนอย่างพิถีพิถัน เหมือนที่เธอเลือกเครื่องสำอาง
에센 스 하나도 이렇게 꼼꼼하게 고르면서.
ส่วนโฆษณาอีกตัว เธอสวมบทบาทเป็นน้องสาวที่ลืมวันเกิดแม่ ซึ่งเป็นวันเดียวกับวันเลือกตั้ง จนพี่ชายต่อว่าให้ครอบครัวฟังว่าตัวน้องสาวไม่อยากมา แต่ที่จริงเธอกำลังถือเค้กมาเซอร์ไพรส์แม่ กลุ่มสิทธิสตรีของเกาหลีใต้มองว่าโฆษณา2ชิ้นนี้ สื่อถึงทัศนคติของผู้หญิงที่ไม่สนใจการเมือง หมกมุ่นกับการแต่งตัวจนละเลยครอบครัว เรียกร้องขอให้หยุดเผยแพร่โฆษณานี้
모두가 함께 할 때
นักวิชาการที่ศึกษาด้านเกาหลีสะท้อนภาพโฆษณาลักษณะนี้
더욱 아 름다 워지는 날 이 있 습니다. 4월 13일
ระบุว่าเกาหลีใต้ยังคงมีสภาพสังคมชายเป็นใหญ่
국회의원 선거.
โฆษณาตัวนี้เนี่ยมันทำให้เราย้อนไปนะคะ แล้วก็มันเป็นเหมือนกับไปสะกิดนะคะ ความรู้สึกของผู้หญิงเกาหลีที่เราบอกว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย บริบทสังคมเกาหลีพยายามที่จะพัฒนานะคะ แล้วก็เรียกร้องถึงความเท่าเทียมกันของสิทธิสตรีนะคะ แต่ในทางกลับกันโฆษณาตัวนี้ค่ะ มันทำให้ เรามองเห็นการย้อนกลับไปนะคะ กลับไปณจุดเดิมของสังคมเกาหลีนั่นเองค่ะ
대화 면,
นักวิชาการที่ศึกษาด้านเกาหลีสะท้อนว่าโฆษณาเหยียดเพศเกิดขึ้นในหลายประเทศแต่ขึ้นอยู่กับทัศนคติของประเทศนั้นๆ
카 메라, 메모 리, 디자인. 오빠,
ขณะที่การนำเสนอของผู้ประกอบการควรเข้าใจบทบาทหน้าที่ไม่ใช่เพียงผลิตหรือพัฒนาสินค้าเท่านั้น
스마트폰 하 나도 이렇 게 퍼펙 트하게 고 르면서. 영 양, 보습,
แต่ต้องให้ความสนใจต่อรูปแบบการนำเสนอ
탄 력, 윤기.
ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องหลีกเลี่ยงประเด็นทางสังคม
언니, 에센 스 하나 도 이 렇게 꼼꼼 하 게 고르면서.
เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในสังคมนั้น
모 두가 함 께 할 때
วิภาปิ่นแก้วไทย PBS รายงาน
더욱 아 름다 워지는 날이 있습니다. 4월 13일 국회.